ดึงหน้าแบบฟูเลย คืออีเขียวแพ้คดีไงวันนี้ สะใจสมน้ำหน้าคุกคุกคุกใช่ คือแบบมีคนแพ้ไงแม่ <laughs> คดีอะไรไม่บวมไหมไม่บวมไหม บวมอยู่ สงสารไหมสงสารไหม แม่วันนี้หนูอารมณ์ดีใช่อารมณ์ดีมากอารมณ์ดีแพ้จริงใช่ไหมใช่แพ้จริง เจ็บหรือเปล่าไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บมันแค่บวมๆเฉยๆไม่เจ็บไม่เจ็บนะคะเจ็บ ความสวยเริ่มออกมาแล้วความสวยนะคะตอนนี้นี้นิกกี้อยู่ขอนแก่นนะคะอยู่ที่โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม ชนะน็อกเลยค่ะวันนี้ ชนะน็อกนะคะเขียวแพ้คดีนะคะมีโทษจำคุกนะคะแล้วก็มีเสียค่าปรับ แปดพัน เอ้ย แปดหมื่น เออวันก่อนคดีตัวเองนะคะเคลมนะคะคุ้มมาก คุ้มไหม หน้าตึงมากตอนนี้แบบหน้าเด็กมาก เนี่ยหน้าเด็กมาก หน้าเด็กหน้าเด็กหน้าเด็กใช่ไหม เออแป๊บหนึ่งรอทุกคนมาก่อน แม่มาดึงหน้าค่ะ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเงินบริจาคอ่ะจะไปอีกเพราะว่า วันนี้นะคะคดีอ่ะ ฟ้องไปฟ้องเขาแต่แพ้ ไปฟ้องเขาแต่แพ้แล้วก็เขาฟ้องก็แพ้ หมอทำอะไรหมอดึงหน้านะคะทำเอนโดไทให้นะคะ แล้วก็ ตัดเหนียง แล้วก็ดึงคอแล้วก็ดึงหน้านะคะเนี่ยค่ะ สวยสวยสวยเลย อันนี้วันที่สามแล้วนะคะที่เงียบๆไปคือแบบ อันนี้นะคะ เออ แม่ถ้านางไม่โพสแล้ววันก่อนน่ะ คือนางโพสเคลมว่าเวรกรรมมีจริงแล้ววันนี้นางแพ้คดีนางจะโพสต์บอกติ่งหรือเปล่าว่าแพ้คดีแพ้แล้วก็ศาลก็สั่งให้โพสต์ขอโทษบนหนังสือหนังสือพิมพ์ไหมเจ็ดวัน คือ เสียหายมากเลยนะการโพสต์ขอโทษบนสื่อบนสื่อหลักที่เป็นไทยลงไทยรัฐอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดวันเนี่ย คือแบบ สุดเลยนะพูดเลย อย่าเอาคดี เงินบริจาคไม่ต้องกลัวค่ะคิดว่ามีคนเก็บแล้วล่ะตอนนี้เพราะว่า ตอนแรกที่เปิดรับบริจาคอ่ะบอกว่าจะเอาเงินไม่ได้บอกวัตถุประสงค์แต่บอกว่าจะไปช่วยเหลือพี่น้องคนไทย หลังจากนั้นมาแก้ไขว่าจะส่งให้คุณบุ๋มปนัดดา สักพัก อ่าก็เอาไปลงอีกมูลนิธิหนึ่งแล้วตอนนี้แบ่งเงินอีกหนึ่งก้อนนะคะ อ่าไปซ่อมรถซึ่งมันผิดวัตถุประสงค์ชัดเจนแม่สู้ไหม <laughs> แม่สู้ไหม แม่สู้มากเลยนะเนี่ยต้องทำหน้าที่โฆษกนะคะ ผิดคายอ้อยไงเธอผิดคายอ้อยไง ผิดคายอ้อยชัดเจนไง ผิดใครอ้อยเนาะใครอ้อยทำงานหนักมากนะคะ ถูกไหม เนี่ยใคร ถ้าใครเอิญเอิญลองเก็บช็อตนี้ที่แม่แบบอันเนี้ยเอิญเก็บนะเอิญเก็บช็อตนี้ที่แม่แบบประคบแล้วก็ต้องมานั่งเล่าข่าวเรื่องอีเขียวเนี่ยเอิญต้องเก็บนะ <laughs> ผิดใครอ้อยใช่ไหมผิดใครอ้อยชัดเจนแม่ว่านะเออเวรกรรมทำงานหนักมาก เออถูกปะ แม่อย่ายิ้มมากอย่าหัวเราะมากประเทศเหลืออีกกี่คดีที่ติดตามแล้วอย่าลืมนะเหลือคดีของบักตาจ้อยนะคดีตาจ้อยที่ฟ้องห้าล้านอีกนะคดีเนี้ยมีโทษมีโทษแล้วนะคะจำจำคุกเรียบร้อยและรอลงอาญารอลงนะคะคดีหน้านะคะถ้าไม่ไก่เกลี่ยแล้วถ้ามีโทษอีกนับโทษต่อจำคุกทันทีไม่รอลงเลยนะคะ อย่ามานะคะสู แล้วไหนจะคดีอื่นๆอีกอ่ะ เอออย่าล้อเล่นนะคะอย่าล้อเล่นนะระบบนะสาว สวยหน้าใสหน้าเด็กใช่ เหลือเรื่องที่เรื่องที่ดินที่ดินมันเป็นคดีแพ่งค่ะไม่ใช่คดีอาญาแต่คดีที่ เอ่อตาจ้อยฟ้องเนี่ยห้าล้านเนี่ยเป็นคดีอาญาคดีเนี้ยถ้าแพ้เนี่ยขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ากี่กรรมไงทีเนี้ย คุกๆไปเลยจ้ะ เรื่องนี้ไม่พอนะเรื่องเงินบริจาคอีกไม่เจ็บไม่เจ็บค่ะเรื่องเรื่องเงินบริจาคเนี่ย เงินบริจาคเนี่ย ผิดวัตถุประสงค์ชัดเจนเลยใช่ วินทนายวินเรื่องเงินบริจาคแล้วเงินบริจาคใช้บัญชีส่วนตัวได้หรอไม่ได้เงินบริจาคมีสาม part ที่นางทำผิดนะคะ part แรกคือโพสต์บริจาคโดยไม่ระบุอะไรเลย บอกว่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไทยรอบสองมีการโพสต์และแก้ไขบอกว่าจะส่งให้คุณบุ๋มปนัดดาทั้งหมด รอบที่สาม แบ่งเงินอีกส่วนหนึ่ง ไม่ได้ส่งให้บุ๋มปนัดดาทั้งหมดแต่ส่งไปเข้ามูลนิธิ อีกมูลนิธิหนึ่งรอบที่สี่ มีการเอาเงินนะคะไปซ่อมรถซึ่งตอนนี้อันเนี้ยผิดวัตถุประสงค์ชัดเจนเลย ผิดวัตถุประสงค์แล้วตอนนี้มันมีคนร้องเรียนมาว่าไปเอารูปคนอื่นมาทำคอนเทนต์ซึ่งรูปนั้นไม่เกี่ยวกับเขาเลยแต่มีการเอารูปคนนั้นมาทำคอนเทนต์ตอนนี้คนนั้นกำลังส่งเรื่องมาหากี้อยู่นะคะ นั่นแหละ เรื่องเงินบริจาคไม่ไม่รู้ว่าใครทำเรื่องนี้อาจจะต้องรบกวนทนายวิน ไหนจะเรื่องโชว์ทะเบียนราษฎร์ของเลดี้อีกอ่าใช่ ก็ทีมกฎหมายเขาไม่ผ่านไงบิดวินฝากทำเรื่องนี้หน่อย วินน่าจะทำเรื่องเรื่องเรื่องนี้ได้เพราะว่าอันเนี้ยผิดจริงๆผิดผิดมากเลยเพราะว่า ผิดแรกก็คือ ไปเก็บข้อมูลที่เพจ เอ่อของแฉได้เพราะแฉน่าจะเก็บหลักฐานไว้อยู่ นะ ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณทนายวินด้วยเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาวะสงครามเรื่องของประชาชนคุณเอาเงินของประชาชนบอกแล้วคุณคุณโอเน็ตมาคุณบอกว่าจะเอาเงินไปช่วย จะช่วยประชาชนที่ภาวะสงครามถูกไหม สักพักหนึ่งแม่สู้มา <laughs> แม่สู้ไหมเออสักพักหนึ่ง ทำไมหน้าเหมือนคนเสียเส้นไปเลยทำอะไรแต่ละอย่างใช่ไหม ใช่แล้วเสร็จก็คือ แม่สู้ไหมเนี่ยแม่สู้ชีวิตมากเลยนะตอนนี้ <laughs> ทุกคนอย่าหัวเราะแม่นะคะแม่สู้ชีวิตมากนะคะ แล้วก็คุณก็บอกเองว่า เอ่อเนี่ย พอยที่หนึ่งพอยที่สองพอยที่สามแต่ประเด็นคือการเอารับเงินนะคะเอาเงิน บริจาคไปซ่อมรถ ซึ่งคุณไม่ได้เปิดรับบริจาคเพื่อซ่อมรถคุณเปิดรับบริจาคเพื่อเอาไปช่วยพี่น้องคนไทยที่ได้รับความเดือดร้อนจากภาวะสงครามเนาะทีเนี้ยคุณไม่มีสิทธิ์แบ่งไปซ่อมรถแล้วคุณก็ประกาศชัดเจนเลยว่าคุณจะเอาเงินไปให้คุณบุ๋มปนัดดาทั้งหมดแต่ทำไมคุณถึงมีการโอนเข้าบัญชีอื่นๆกลุ่มปิดคุณบอกว่าจะเอารายได้ของกลุ่มปิดไปช่วยแล้วรายได้กลุ่มปิดอะเท่าไหร่ นะคะเท่าไหร่แล้วคุณเอาสัดส่วนอะไรที่เอาไปช่วย อีกอีก point หนึ่งก็คือที่คุณบอกว่า เอ่อ คุณน่ะรับบริจาคใช่ไหมคุณก็ต้องเริ่มว่าเริ่มรับบริจาคตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงสิ้นสุดเมื่อไหร่คุณก็ไม่ตาม statement statement ก็ไม่เคยกางอันนี้ผิดชัดเจนเลยวินต้องเรียก statement มาดู นะเรื่องนี้ต้องแบบอาจจะต้องแจ้งแจ้งตำรวจให้ตำรวจเรียก และมูลนิธินั้นอ่ะเป็นใครจดแจ้งวัตถุประสงค์ของมูลนิธินั้นมูลนิธิอะไรมีการโพสต์มีการขออนุญาตการเปิดรับบริจาคหรือไม่ อันนี้คือผิดชัดเจนเลยอันนี้เราไม่ได้กลั่นแกล้งนะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณทำน่ะมันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องอย่างแรงเลยอันนี้ฝากทนายวินด้วยนะคะ เนาะคือแล้วก็การฟ้องคดีแล้วแพ้เนี่ยคือคุณกระจอกพูดเลย กระจอกมากแพ้ แล้วฟ้องเขารอบก่อนก็แพ้เออวันนี้เขาฟ้องก็แพ้อีกและมีคดีติดคุกด้วยนะคะเดี๋ยวเขาก็ฟ้องกลับฟ้องเท็จอีกเหรอแม่เอ้ยแม่เจ้า คืออย่างนี้ การการรับเงินบริจาคนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถ้าคุณบอกว่าเหมือนกี้กี้เคย ประกาศรับบริจาคนะคะแต่ว่าไม่ใช่บัญชีตัวกี้นะคะ ช่วยประกาศแบบเออเนี่ยตอนนี้ เราช่วยกันบริจาคไปที่หน่วยงานนี้หน่วยงานนี้กี้ก็จะเปิดนะคะแต่ไม่ได้เข้าบัญชีตัวเองแต่ว่าโพสต์ให้แต่เป็นโพสต์ให้วัดนั้นวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือกี้อะอย่างเงี้ยเราทำได้แต่ถ้าเป็นบัญชีของเราหรือมูลนิธิต่างๆอ่ะ มูลนิธินั้นๆน่ะต้องมีการจดแจ้งถูกต้องแล้วก็เปิดขออนุญาตถูกต้องในการเปิดรับบริจาค คุณเคยเห็นคุณชอนไหมคะที่แบบว่าเปิดรับบริจาคแล้วโดนตอนนั้นน่ะทัวร์ลงยับเลยอันนี้เหมือนกัน นะคะสภาวะสงคราม อะไรอย่างเงี้ยสภาวะสงครามเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ถ้าคุณจะทำอะไรคุณก็ต้องแบบแบบนั้นเลย นะคะ เนี่ยบวมไหมสามวันแล้วนะเนี่ยทำหน้ามาเนี่ย เนี่ยนั่งประคบไปด้วยพูดไปด้วย อาทิตย์ก่อนเคลมค่ะเหมือนชนะตัวเองแต่วันนี้เงียบเนาะ แจ้งมันหน่อยเรื่องบริจาค เรื่องบริจาคทนายวินรับปากไปแล้วนะคะขอบคุณทนายวินด้วยนะทนายของออยศรีเนาะทนายวินบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยรับเรื่องนี้เดี๋ยวจะจัดการให้อันนี้ต้องขอบคุณทนายวินเนาะทนายวินจะเป็นคนรวบรวมเรื่องนี้และจัดการให้เดี๋ยวนิกกี้จะประกาศบนเฟซด้วยนิกกี้นิกกี้มาทำดึงหน้านะคะดึงหน้านะคะทำ ดึงหน้า full face เลยนะคะที่โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม ขอนแก่นของคุณหมอกรวินกับพ่อใหญ่โน้ตนะคะ full face เลยหน้านี้เกือบสี่แสนนะคะคุณ ก็มีดึงไหมอินโดไทยนะคะอินโดไทยแล้วก็อันนี้ดึงดึงใครดูไลฟ์นี้นะคะแบบอยากดึงหน้านะคะแคปแคปไลฟ์นี้มาบอกว่าดูจากคุณนิกกี้นะคะได้ส่วนลดไปนะคะสิบ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เรื่องนี้แบบทนายวินบอกเมื่อกี้บอกว่าทนายวินรับปากนะคะจะช่วยรวบรวมเอกสารให้แล้วก็ทำเรื่องร้องเรียนให้นะคะเรื่องนี้มันก็ เขียวต้องรับสภาพนะคะ มีมีเจ้าภาพเรียบร้อยแล้วตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าทีมกี้อ่ะทีมกี้จะช่วยเรื่องกำเงินอันเนี้ย อันนี้ทนายวินเดี๋ยวรวบรวมให้อู้ทนายวินเนี้ยรบกวนออยสีกับทนายวินด้วยนะเรื่องนี้เพราะว่ามันมันไม่ค่อยถูกต้องเนาะ เขียวค่ะเขียว เขียวเรื่องเขียว เนาะ ดูความรอดูความสวยอันนี้สามวันแล้วสวยไหม ว่ายังไงจ๊ะ จ้ะ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ส่งให้ครับ ค่ะค่ะ แล้วก็ แม่มาเร็วใช่เปลี่ยน แม่เปลี่ยนชื่อเป็นมาลีมาลีใช่ไหม มันแบบมันสุดๆจริงๆอ่ะแม่ว่านะ คือมันสุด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 จริงๆ ถ้าหายหน้าเด็กถ้าหายหน้าเด็กเลยทุกคน หน้าเด็กจริงๆถ้าหาย ถ้าหายคือหน้าแบบหน้าเด็กแน่นอนรอบนี้นะคะเรื่องนี้คือเอ่อ เรื่องนี้คือแบบว่า ทนายวินจะเป็นคนจัดการให้อันนี้ขอบคุณทนายวินด้วยเนาะทนายวินของเพจออยสี่จะเป็นคนดำดำเนินการให้เนาะ คือเลิศอ่ะ คือเลิศมาก เคลมเหมือนเขมรใช่ สุดท้ายแล้วจะเสียสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกใช่ไหม สุดท้ายแล้วสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกก็จะเสีย เสียเพราะตัวเองนั่นแหละ ไม่เสียจากใครหรอก กรรมเกิดจากการกระทำจริงๆนะเคสนี้พี่พูดเลยเพราะว่า เราก็ พยายามเตือนนางแล้วเนาะ แต่ว่านางก็ไม่ได้นำพา ก็ต้องเรียกว่าไม่นำพาจริงๆนะเราคือทุกคนก็พยายามเตือนแล้วนะแต่ไม่ฟังแล้วก็ไม่คิดจะแก้ไขไม่คิดจะปรับปรุงอะไรๆทั้งสิ้นยังมั่นหน้ามั่นโหนกว่าตัวเองทำถูกต้องทำดีทำเลิศทำเก่ง ก็ ก็ตามก็ตามสภาพอะเนาะ กรรมกรรมจริงๆค่ะอุ๊ยทุกคน สวยไหม สวยไหมคะ สวยไหม <laughs> สวยไหม เดี๋ยวกี้ต้องไปประกาศก่อนบอกว่าขอบคุณทนายวินนะคะจากเพจออยสีและผองเผือกนะคะ ที่จะช่วยรวบรวมเงินทำเรื่องเกี่ยวกับเงินบริจาคของเขียวทนายวินจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เองนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวกี้บอกแอดมินนิกกี้ก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโทรบอกแอดมินก่อน ให้แอดมินเขียนเขียนเลย นะคะเพราะว่ากี้ตาไม่ดีเนาะจะให้แอดมินเขียน แบบโทรบอก หนูเขียนประกาศหน่อยบอกว่าเรื่องเงินบริจาคของเขียวที่ไม่ถูกต้องทนายวินทนายของเพจออยสีและผองเผือกจะเป็นคนทำทำทำเรื่องอ่าทำเรื่องอ่าตรวจสอบและร้องเรียนไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอง ต้องขอบคุณต้องขอบคุณทนายทนายวินด้วยเพราะว่าเรื่องการเราก็ต้องบอกว่าทำไมเราต้องทำไมเราต้องร้องเรียนเพราะหนึ่งคือการเปิดรับบริจาคครั้งแรกไม่มีการระบุว่าจะเอาไปส่งที่ไหนรอบที่สองมีการแก้ไขบอกว่าจะให้คุณบุ๋มปนัดดาทั้งหมดรอบที่สามมีการโอนไปให้อีกมูลนิธิหนึ่งรอบที่สี่มีการเอาเงินประกาศชัดเจนเลยว่าจะเอาเงินไปซ่อมรถซึ่งมันผิดวัตถุประสงค์เนาะเรื่องนี้ก็เลยจะต้องให้คนที่เกี่ยวเงินบริจาคในภาวะสงครามมันไม่ควรจะต้องมีใครโดนเอาเปรียบหรือสร้างภาพจากเรื่องแบบนี้เนาะมัน เอาโพสต์เดียวเลยแต่ว่าสรุปเรื่องนี้ว่าแล้วก็มันมีการเอา ไม่ไม่แต่เราบอกว่าเนี่ยเราทนายวินจะเป็นคนรับเรื่องและไปไปร้องร้องร้องสี่เรื่องนี้แหละ โอเคโอเคจ้ะเขียนเลยเนาะ โอเคโอเค โอเคสั่งแอดมินแล้วทุกคน เออเรื่องบริจาคเนี่ยกี้พูดเลยว่ากี้ไม่โอเคมาก ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็น เอ่อใคร อ๋อแป๊บหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง แป๊บหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง อ๋ออีกเรื่องหนึ่งคือมีการมีการเปิดรับบริจาคเข้าบัญชีส่วนตัวตัวเองด้วยแล้วก็ไม่มีการกาง statement อะไรอย่างเงี้ยก็ถึงเวลาที่แบบคุณก็ต้องกาง statement แล้วล่ะว่าอะไรยังไงเนาะ อืมแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดที่ที่แม่สั่งมาเกี้รวบรวมหนูส่งเดี๋ยวแม่ส่งไลน์ออยให้หนูก็ส่งโฟสไปหาออยด้วยนะ หลักฐานหลักฐานเพิ่มเติมที่อยู่ในด้อมในด้อมน่ะส่งไปให้เดี๋ยวส่งไปให้ออยสีด้วยนะ โอเคโอเค โอเคจุด มีมีมีเจ้าภาพแล้วนะคะมีเจ้าภาพแล้วเนาะทุกคนสบายใจหรือยังคะสบายใจกดหนึ่งค่ะกดหัวใจให้นิกกี้ด้วยนะ สบายใจหรือยังคะนิกกี้จัดให้แล้วตามคำขอ เออจัดให้แล้วตามคำขออ่ะทุกคนกดหนึ่งเรียบร้อยละ คือเรามีทนายหลายคนไง ไม่ไม่เจ็บค่ะแต่บวม อะไรนะคะ กี้มีเงินใช้หนี้แล้วได้เงินจากเขียวมา อีกี้นะคะ อันนี้นิกกี้นะคะ อีกี้ก็อีกคนนึงนะคะ อีกี้อีกคนนึง อันนี้นิกกี้นะคะ คือนิกกี้เป็นคนจะไม่ไม่อะไร นิกกี้มีทีม นิกกี้ก็มีทีมทนายของนิกกี้นะคะ แต่ก็มีเพจทนายพันธมิตรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นางก็ขยันสร้างเรื่องไง ขยันงะผิดใครอ้อยไงเธอ คนคนละกี้ คนที่เขาฟ้องกันน่ะ คนละกี้นะคะ กี้นี้ไม่เคยมีประเด็นอะไรกับเขานะคะ กี้นี้ไม่เคย อันนี้นิกกี้ อันนั้นอีกี้นะคะ ไม่เหมือนกันเนาะ นิกกี้เป็นผู้หญิง ส่วนอีนั่นน่ะเป็นผู้ชาย นะคะ ไม่เหมือนกัน นะคะ มีแววความสวยบ้างหรือยังคะทุกคน มีแววความสวยไหม มีแววความสวยบ้างหรือเปล่าคะ มีมีแววบ้างไหม ใครมาไม่ทัน พี่กี้เหรอพี่กี้เหรอ พี่กี้ทำยกคิ้วนะคะ อินโดไทยนะคะ ยกคิ้วทำอินโดไทย แล้วก็ดึงหน้า ดึงหน้า full face เลย แล้วก็ตัดเหนียงเลาะผังผืดนะคะทำโดยคุณหมอบิ๊กนะคะ ที่โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม ขอนแก่นนะคะ อันนี้ทำทั้งหมดนะคะ เกือบสี่แสนของแม่นิกกี้เกือบสี่แสน เพราะว่าใช้ไหมอินโดไทยห้าเส้น แล้วก็ดึง face นะคะ แล้วก็ส่องกล้องด้วย แล้วก็มีเลาะผังผืดใต้ผิวหนัง เพราะว่าหน้าแม่นิกกี้นะคะ เคยร้อยไหม เคยฉีดฟิลเลอร์ แล้วก็มีผังผืดเยอะ แต่วันนี้หมอก็เลยเลาะเลาะเลาะให้ แล้วก็อ่า ดึงคอด้วยนะคะ ตัวจริงแม่นิกกี้ตัวเล็กน่ารักมากขอบคุณค่ะ ตัวจริงก็จะเป็นตัวเล็กๆนะคะ ถ้าใครเจอเคยเจอตัวกี้อ่ะกี้จะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ในในในกล้องน่ะเหมือนตัวใหญ่จริงๆตัวเล็กนะคะ ไม่ไม่เจ็บค่ะ แต่มันบวมมันมันบวมคือกี้อ่ะเป็นคนเขียว